ไฟดับ เอาเก้าอี้ ถ้าเอาเก้าอี้ยืนขึ้นไปเปลี่ยนก็อันตราย เวลาเราแหงนคอนะ บางคนนี่ก็ เส้น กระดูกคอซับเส้นเลือด แล้วโดยเฉพาะคนสูงอายุก็จะหงายหลัง ตก หัวนอกพื้น อันตราย ผมทำที่สำหรับเปลี่ยนหลอดไฟในที่สูงไว้ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ ง่ายๆ เอาเอาขวดนะเอาขวด ขวดพลาสติกขวดน้ำธรรมดานะครับ ก็ ตัดตัดแล้วก็ เอาจุกมันนะครับ เสียบลงไปที่ด้ามด้ามไม้ถูพื้น นะครับ แล้วก็เอาพลาสเตอร์พันไว้ ขวดน้ำธรรมดานะขวดน้ำ ขวดน้ำที่เราดื่มหมดแล้วก็ตัด เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลอดไฟ เอาเอาหลอดนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดใหม่ ก็นั่นมันแตก อันตรายเหมือนกัน นี่ครับออกมาแล้ว ครับพอออกมาแล้วก็ เดี๋ยวผมเอาหลอดใหม่มาเปลี่ยนเองครับ นี่ครับได้หลอดใหม่แล้ว ก็เอาเอาเสียบไปในนี้เลยนะครับ เอาเสียบไปในขวด เก็บแน่นๆนะครับ นั่นแล้วก็เราก็ขัน ขันเลยนะ ดีกว่าไปยืนบนเก้าอี้นะครับอันตราย อ่า พอดีผมเปิดสวิตช์ทิ้งไว้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ ดีกว่าเสี่ยงชีวิต อันตรายครับสูงวัยแล้วเป็นลมหน้ามืด ตกเก้าอี้แล้วก็ อันตราย นอนเป็นผักครับ